สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะฮะ สวัสดี คนที่ชื่นชอบนะฮะในการปลูกอ้อยนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะ สวัสดี FC ทุกคนนะฮะ วันนี้เราจะมาปอกอ้อยกันนะฮะ อุปกรณ์ของเราก็คือนี่ นะฮะ อุปกรณ์ของเราไม่ต้องซื้อนะฮะทำเอง ที่บ้านใครมีเหล็กก็ ลองเอามาทำดูได้นะฮะ ปอกง่ายมากครับ อันเนี้ย ผมใช้กันมาตั้ง หลายปีแล้วอ่ะ น่าจะ โอ้โหเป็นสิบสิบปีแล้วอ่ะ มันพังแล้วก็ทำใหม่ มันพังแล้วก็ทำใหม่ ดีกว่าเรามาปอกมือครับ ดีกว่าเรามาปอกมือ ดีกว่าเราเอามือมาดึงทีละกาบทีละกาบ เป็นยังไงไปดู อุปกรณ์ง่ายๆครับไม่ต้องซื้อนะฮะ เคยเห็นมีคนขายอยู่อันหลายร้อยเหมือนกัน นะครับ อุปกรณ์ง่ายๆครับไม่ต้องซื้อ มาดูกัน แล้วปอกง่ายปอกไวครับ นะฮะ เนี่ยฮะ ง่ายๆครับ เพื่อนๆลองไปทำดูได้นะฮะ ถ้าเกิดที่บ้านเรามีเหล็ก ก้านร่มเก่าๆ หรือเหล็กทำบ้านเก่าๆนะฮะ เอามางอ นะฮะ เอามางอได้ นะครับ มันจะปอกไวกว่าเราใช้มือนะฮะ มันจะปอกไวกว่าเราใช้มือนะครับ ครับเนี่ยครับ งบก็ไม่มีเลยสักบาทฮะ เพราะว่าเราเอาเหล็กเก่ามาทำ เอาเหล็กการล่มที่ว่าล่มขายของเราอะครับ เอามางอ เราจะทำยาวแบบนี้ก็ได้ เราจะทำด้ำยาวๆเลยก็ได้ ถ้าเกิดอ้อยเพื่อนๆยาวเงี้ย แล้วก็ ทำด้ำยาวๆหน่อย แต่อันนี้ มันพอปอกได้ไง ผมก็เลยอย่างหนึ่ง มันหาไม้ไม่ได้ ก็เลยเอาไม้อันเล็กๆสั้นๆมา ลองเอามาทำ เนี่ยครับ ดีกว่าเราเอามือมาดึงทีละกาบนะ เงี้ย แล้วก็ลูดไปเลย เนี่ย เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ลองเพื่อนๆลองทำดูได้ฮะ ผมใช้กันมานานแล้วบางทีก็ไอ้ ก้านไม้ไผ่ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะเพื่อนๆแขนงไม้ไผ่ใช่ไหมที่มันเป็นที่มันมีอย่างเงี้ย เนี่ยที่มันสมมติว่านี่แขนงไม้ไผ่นะที่มันออกตามาอย่างเงี้ย มันออกตามาอย่างเงี้ย เราก็ตัดมาเอามาเกี่ยวได้ฮะ เราไม่ต้องไป ซื้อหรอกครับ ถ้าเกิด เพราะว่าผมเคยเห็นในกลุ่มก็ทำขายกันอันหลายตังค์นะ ฮะ เอาแบบดิบๆเลยฮะเอาแบบเนี้ย มันเห็นไหมเราไม่ต้องเอามือเข้าไปล้วงข้างในด้วย เห็นไหมฮะ เราไม่ต้องเอามือไปล้วงข้างในครับ บางทีข้างในก็มัน เกะกะเราอะ เนี่ยครับ เห็นไหม3 กาบ4 กาบอะเราลูดมาเลยครับเนี่ย ประหยัดเวลาเราด้วยเพื่อนๆ นะฮะฝากไปด้วยฮะลองทำดูได้ครับ ครับผมปอกมาแป๊บนึงแล้วดูดิก็ได้เยอะอยู่เหมือนกัน ปกติผมจะใช้ไม้ยาวไงแต่ไม้มันหายากก็เลย เอาไม้อันสั้นแค่นี้ ประหยัดงบ ประหยัดเงินเราด้วยฮะ ทำเสร็จแล้วก็ทิ้งก็ได้ฮะ พอเราจะปอกเราก็ทำใหม่ โอเคครับฝากไว้เท่านี้ครับผม